อืม
วันนี้เราจะมาทำดริปกาแฟกันนะคะบายครัวคุณหญิงค่ะ นำเมล็ดกาแฟนะคะมาบด แล้วก็ปิดฝา ประมาณนี้เลยนะคะ
โอ้ว้าว
แล้วเราก็นะคะ
เราทำไงต่อทำไงต่อ โอ้ละเอียดมากเลย นี่กาแฟที่ดริปแล้วนะครับ นี่ โอ้
แล้วเราก็จะมาตักกาแฟนะคะ
ทำไงต่อทำไงต่อ เอ้ย
ใส่ในนี้กันนะคะ
ใส่ในไหน ใส่ใน หม้อต้ม
ใช่
หม้อกรอง
ใช่
อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำนะคะ แต่เราจะเปิดเตาก่อนค่ะ ให้ร้อนนะคะ
อ๋อนี่เป็นเตาไฟฟ้า อ๋อเตาต้มน้ำไฟฟ้า
มันไลฟ์สดเหรอ
ฮะ
ไลฟ์สดเฟซบุ๊กอ่ะ เอ้านึกว่าถ่ายวิดีโอ
น้ำนี่ใส่ไปไหนเกือบเต็มเลยเหรอ
ใช่ปริมาณถึงพอ แล้วเราก็วางไปนะคะ
นี่ อ๋อ
แล้วก็ทำการต้มเลยค่ะ
ต้มเลยเหรอ
รอให้มันเดือดนะคะ ส่วนผสมของเราวันนี้ก็จะมี น้ำตาล ทรายแดงนะคะ
อ๋อใส่น้ำตาลทรายแดงด้วย โอ้โหสุดยอดจริงเลยอ่ะ น้ำตาลทรายแดงเลย รอนะฮะรอ กาแฟเดือด เฮ้ยเดือดแล้วครับมาดูครับมาดูครับมีเสียงครับมีเสียง เฮ้ยใช่แล้วใช่แล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้ว นั่นไงเดือดปุดปุดเดือดปุดปุด ว้าวเดือดปุดปุดละมุดลำไย มาเฟืองมาไฟมะพร้าวส้มโอเดือดปุดปุดเดือดปุดปุด โอ้อย่างนี้นี่เองโอ้หอมมากหอมมาก หอมมากกาแฟดิบกาแฟดิบ
หอมมากเลยอ่ะ
นี่ฮะเป็นเม็ดกาแฟอย่างดีนะจากร้านนี่เลยร้านนี่สตาร์บัคเอาลิ้นแล้วครับลิ้นแล้วครับเอาลิ้นแล้วครับโอ้โห
หอมเนาะ
นี่ครับวิธีรินของเขาครับมีหมุนฮะมีหมุน โอ้โห มีหมุนนะโอ้โห มีคลึงคลึงนิดหน่อยคลึงคลึงนิดหน่อย โอ้ย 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 โอ้
62ค่ะ
เสียงใครวะ
อืม
เป็นไงกลมกล่อม
หอมมากเอามา มีโทรได้ยินข้างล่าง
นี่ครับเรียบร้อยครับได้มาแล้วครับกาแฟดริปของเรา แก้วนี่อย่างสวย นี่ฮะดูแก้วก่อน ยังไงล่ะ
ดีเลยไว้บดกระเทียมบดพริกได้ด้วย
นี่เราก็มีปลาท่องโก ขนมครกขนมครก แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ รักทุกคนครับ